สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นระบบระบบที่เจ็ดพัทนะครับผมหรือว่าเพิ่มเจอเพิ่มเติมอินดี้จากระบบที่แล้วเข้ามาสองตัวนะครับผม ก็มีอินดี้ตัวไหนบ้างนะครับก็จะมี KDJ Indicator นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆ add เข้าไปที่ตรง Public Library นะครับแล้วก็ก๊อป ชื่อ อินดี้ตัวนี้ไปวางนะครับแล้วก็ search หาแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ สาม new Indicator นะครับ PGO RAVI แล้วก็ TII นะครับหรือว่า ที แอล แอล นี่แหละนะ หรือว่า ที สอง นี่แหละไม่แน่ใจนะก็ copy กันเลยนะเดี๋ยวผมจะลง ชื่อ Indicator ไว้ใต้คลิปเนาะ เมื่อเรา add เข้ามาแล้วนะครับให้เราจัดเรียง Indicator ลำดับตามนี้มันจะมีลูกศรเลื่อนเลยนะครับ ลูกศรเลื่อนนะครับก็ให้เราเอา KDJ นะครับมาไว้บนสุดนะครับผม KDJ มาไว้บนสุดเดี๋ยวผมขยายหน้าจอก่อน KDJ มาไว้บนสุดนะครับ แล้วก็ OBV นะครับที่สองเนาะ อาร์ เอส ไอ ที่สามนะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ PGO ตรงเนี้ยที่สี่นะครับส่วนค่าที่เหลียดนะครับตัวตัวนี้นะครับเราจะใส่เป็น สิบสี่ และ เจ็ด นะครับผม ตรง Input นะครับใส่ สิบสี่ แล้วก็ เจ็ด นะครับ แล้วก็ตัว PGO ตรงนี้นะครับ เราจะใส่ ค่าตรงนี้นะครับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม วิธีการใช้งานนะครับ ถ้า ที่ผมเพิ่มเข้ามาเพราะว่าอยากให้มือใหม่รู้จังหวะการเข้าเทรดด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีประสบการณ์ มีมีแค่อินดี้สองสามตัวอย่างเงี้ยบางคนมองภาพไม่ออกนะครับก็เลย add เข้ามาเพิ่มอีกสักสองตัวนะครับเพื่อให้มองมองเทรนออกนั่นเองนะครับ มาดู KDJ นะครับ KDJ นะครับ มันจะมีโซนสีเขียวใช่ไหมครับแล้วก็โซนสีแดงนะครับผม อ่า แล้วก็ภายในโซนสีเขียวนะครับหรือว่าโซนสีแดงมันจะมีอยู่สามเส้นนะครับจะมีสีม่วงนะครับสีส้มแล้วก็สีเขียวนะครับผม เราจะเห็นว่าจังหวะที่เราจะเปิด order buy นะครับคือจังหวะที่เส้นสีม่วงตัดขึ้นนะครับผม เส้นสีม่วงตัดขึ้นตัดขึ้นแล้วก็อยู่ในโซนสีเขียวนะครับเราจะ buy นะครับผม มาปิด order buy นะครับต่อเมื่อนะครับราคาแท่งเทียนนะครับหลุด เส้น ที สาม ลงมานะครับผม ที สาม เอาเราปิดตรงนี้นะสมมติว่าเราเปิดตรงนี้นะครับเราปิดตรงนี้นะครับถ้ามันกลับขึ้นไปอีกเราอาจจะตามได้นะครับ เราอาจจะตามตามได้อีกสองแท่งนะครับผม แล้วก็ช่วงที่มันอยู่ในโซนสีแดงนะครับแล้วก็เส้นสีม่วงตัดลงมานะครับตัดสองเส้นที่เหลือลงมานะครับแล้วก็เปิด order sell ได้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเป็นจุดเข้านะครับพูดง่ายๆเราดูประกอบประกอบกันกับ indicator ที่เหลือนะอ่าอย่างเช่นจุดที่มันอ่ะเอา อธิบายอีก indicator หนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยพูดภาพรวมแล้วก็ PGO ตรงนี้นะครับ PGO อ่า PGO ส่วนใหญ่มันจะบอกเทรนหลักนะครับเทรนหลัก เราจะเห็นว่าถ้า PGO นะครับ ตัดมันจะมีเลเวลศูนย์นะครับตรงนี้อ่า ถ้า PGO ตัดเลเวลศูนย์ขึ้นไปได้นะครับส่วนใหญ่จะเป็น trend trend ขาขึ้นใหญ่ นะครับ พวกนี้เราอาจจะไม่เล่นก็ได้นะครับพวกนี้เห็นไหมครับว่ามันอยู่ต่ำกว่าศูนย์นะเรามาเล่นจังหวะนี้นะครับสองแท่งนี้แล้วก็มาเล่นจังหวะนี้นะครับผม จังหวะนี้นะครับ แล้วก็มามาเข้ามาเข้าอีกทีจังหวะนี้นะครับผม จังหวะที่ PGO มันตัดศูนย์ขึ้นไปจะเป็นจังหวะขาขึ้นที่แข็งแกร่งเนาะ ตัดศูนย์ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ถ้าเราพิจารณา PGO มันอาจจะยังเข้าไม่ได้เนาะแต่ถ้ามาพิจารณาแท่งนี้ เราอาจจะเข้าได้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ดูประประกอบกันกับ indicator ที่เหลือนะครับ อ่าอย่างเช่นถ้าเราจะเข้าแท่งนี้นะครับอ่าเราจะเห็นว่าสาม indicator confirm นะครับสี่เลยนะ ที สาม ก็เออราคายืนเหนือแท่งได้ อ่า KDJ นะครับอ่าก็ตัดขึ้นแล้วก็อยู่ในโซนเขียวนะครับผม แล้วก็อ่า O O B B นะครับ O O B V นะครับก็เป็นเส้นสีเขียวตัดศูนย์ไปได้ อาร์ เอส ไอ ก็ทะลุห้าสิบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ตัดลบขึ้นไปเนาะ ก็คือเป็นจังหวะเบรกครั้งแรก เราอาจจะมาเข้าครั้งที่สองก็ได้นะครับช่วงนี้นะครับผม ช่วงนี้เห็นไหมครับมันย่อลงมามันก็จะตัดขึ้นไปอีก จุดที่มันตัดการตัดขึ้นตัดลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถามว่าเปิด sell ได้ไหมนะครับ ถ้ามันหลุดลงมาเราอาจจะเปิด sell สั้นๆแต่ผมไม่แนะนำนะเพราะมันยังอยู่ในขาขึ้นสังเกตว่า อาร์ เอส ไอ นะครับไม่ได้ต่ำกว่าห้าสิบลงมาเลยนะครับเรามาเปิดช่วงนี้ยังจะดีกว่านะครับ เห็นว่าจะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ ก็ต่ำกว่าห้าสิบนะครับแล้วก็ โอ บี บี นะครับก็ต่ำกว่าห้าสิบ ตรงนี้หรือเพื่อนๆถ้าเราเข้ากับ KDJ ตรงนี้เราอาจจะเปิด sell ตั้งแต่จุดนี้เลยก็ได้นะครับ เปิด sell ตั้งแต่จุดนี้ก็ได้แต่ว่า indicator ที่เหลือมันยังไม่ confirm นะ มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เนาะถ้าจะเอาชัวร์ๆก็ต้องให้มัน confirm ทุกตัว นะครับตรงนี้ตรงนี้ตัดศูนย์ขึ้นมานะครับก็เราเข้าตั้งแต่จุดนี้มาหาจุดนี้นะครับก็ได้เยอะเหมือนกันนะ หรือว่าก็แท่งนี้นะครับ แล้วก็แท่งนี้สองแท่งนี้ แล้วก็แท่งนี้อ่าแท่งนี้นะครับ สัญญาณล่าสุดของ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ก็เมื่อวานก็ได้ย่อนะครับ หลุดลงมานะครับ ถ้าถ้าเมื่อวานถ้าเราดูนะครับ เราเข้าตั้งแต่จุดนี้เนาะจุดที่ อาร์ เอส ไอ มัน อาร์ เอส ไอ มันต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วก็ OBV นะครับผมเป็นสีแดงแล้วก็ต่ำกว่าศูนย์นะครับ แต่ถ้าเราเอา indicator KDJ เข้ามาพิจารณาด้วย เราจะเห็นว่าตั้งแต่โซนนี้เป็นสีแดงเราสามารถเปิดได้ครับ เห็นไหมครับ สัญญาณมันตัดลงมาเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นจุดเข้าจุดออกที่ดีเลยนะ เช่นเป็นโซนสีเขียวตัดขึ้นอย่างเงี้ย เราอาจจะพิจารณาเขียวไหมมากกว่า ห้าสิบไหมอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ย เป็นจังหวะ เทรดเทรนใหญ่เนาะ ถ้าเทรนย่อยเราอาจจะพิจารณาแค่สี่ indicator นี้ก็คือ ที สาม KDJ นะครับ OBV แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ได้ แต่ถ้าเป็นเทรนใหญ่ ที่มันตัดศูนย์ขึ้นไปอย่างเงี้ยจะเป็นเทรนใหญ่นะ เป็นเทรนใหญ่ เราอาจจะเปิดล็อตหนักๆพูดง่ายๆ ตัวนี้ PGO ตรงนี้จะเป็น indicator ที่เราจะเปิดล็อตหนักๆเนาะ แต่ถ้าเราเปิดสั้นๆนะครับ คือสั้นๆไม่ไม่ล็อตไม่หนัก เราก็ เราก็พิจารณาแค่ indicator สามตัวนี้ก็ได้นะครับผม ตรงนี้นะครับถามว่า ยังเปิด sell ได้ไหมนะครับ ก็ราคานะครับ ย่อลงมาหาแนวรับเนาะก็คืออ้างอิงจุดนี้นะครับผม แล้วก็จุดนี้ แล้วก็ลาก trend line มันก็ย่อลงมาหาแนวรับนะครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นไปชนนะครับ เส้น ที สาม นะครับ ถามว่าจังหวะนี้ sell ได้ไหมนะครับ ก็มัน sell ได้สองแท่งสามแท่งช่วงนี้นะครับ มันผ่านมาแล้วแล้วแล้วมัน rebound กลับขึ้นไป ช่วงที่มัน rebound ตรงนี้เรารอดูก่อนเนาะ เราดูก่อนก็คือถ้ามันจะลงแรงๆจริงๆนะครับ ถ้าลงแรงจริงต้องประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ตัดลงนะครับ ตรงนี้ก็สีแดง ตรงนี้ก็ต่ำกว่าห้าสิบนะครับ และตรงนี้ก็ตัดลบสามลงมาหรือว่าศูนย์นะครับ มันตัดศูนย์ลงมานี้เราเตรียมตัว sell ได้นะครับผม ตรงนี้จะเห็นว่าสัญญาณล่าสุดยังไม่ตัดศูนย์ลงมานะ อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่ ต่ำกว่าห้าสิบนะครับ แต่ indicator สองตัวนี้ confirm แล้วสามตัวนี้ confirm แล้วนะครับ เหลือ อาร์ เอส ไอ confirm นะครับ ถ้าถ้า อาร์ เอส ไอ confirm นะครับ ก็คือมันหลุด ห้าสิบ เราอาจจะเปิด ออเดอร์ sell นะครับ สั้นๆได้ แต่ยังไม่ใช่แนวโน้มลงใหญ่ๆ ที่เราจะจัดล็อตหนักๆนะ ถ้าจะจัดล็อตหนักๆเราต้องให้ O เอ้ยไม่ใช่ R PGO ตรงนี้มันมันตัดศูนย์ลงมาด้วย ตัดศูนย์ลงมาด้วย ยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ ยิ่งต่ำยิ่งดีช่วงนี้ อ่านี่ก็เป็นอ่าระบบที่เจ็ดพัทนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาอินอินดี้สองตัวก็คือตัวนี้นะครับ KDJ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมอ่า PGO ตรงนี้เข้ามาพิจารณานะครับ เวลาที่เราจะเช็คนะครับว่า มันจะลงแรงหรือไม่ลงแรง ผมอยากให้เพื่อนๆเช็ค time frame สี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ สมมติว่าเราเทรด time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ให้เราไปดู time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าใครมี สอง จอก็เปิดพร้อมกันเลยนะครับ จอหนึ่งดู หนึ่ง ชั่วโมง จอหนึ่งดู สี่ ชั่วโมง จะเห็นว่า สัญญาณล่าสุดนะครับ ราคาได้ย่อลงมาหาแนวรับหรือว่า ที สาม ของ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราจะดู time frame สี่ ชั่วโมงจะเห็นว่ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับผม ยังเป็นขาขึ้นอยู่ และยังสามารถเป็นขาขึ้นที่ใหญ่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า PGO นะครับ มีแนวโน้มว่าจะตัดศูนย์ขึ้นไปนะครับผม ตัดศูนย์ขึ้นไปช่วงนี้เห็นไหมครับ ถ้ามันตัดศูนย์ขึ้นไปถ้า สัญญาณล่าสุดตรงนี้ก็อาจจะประมาณช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้มันอาจจะย่อลงมาได้นะครับผม แต่ถ้าเมื่อไหร่มันตัดขึ้นไปนะครับ เหมือนเหมือนช่วงนี้มันตัดขึ้นไปได้ แล้วก็ PGO ตัดขึ้นไปใน time frame สี่ ชั่วโมงก็จะเป็นขาขึ้นใหญ่นะครับ เราอาจจะดูว่ามันจะสามารถ break out trend line ได้หรือเปล่านะครับเพราะเราก็ลาก trend line ประกอบเนาะทำแนวรับแนวต้านนะครับ แนวรับตรงนี้ แนวต้านตรงนี้นะครับ เห็นว่าแนวรับ สี่ ชั่วโมงเอาอยู่นะครับ ย่อลงมานะครับ แล้วทำ hammer ตรงนี้นะครับผม ย่อย่อลงมาแล้วก็ทำ hammer นะครับผม ใน แนวรับ ที สาม นะครับ ส่วนจะเปิด buy หรือเปล่านะครับ ก็ก็ต้องรอดู ตรงนี้นะครับ PGO ถ้าเราจะดูเทรนใหญ่นะ แต่ถ้าเทรนเล็กเราก็มาดู หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราเห็นว่า time frame สี่ ชั่วโมงยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ time frame หนึ่งชั่วโมงแสดงว่ามันมีโอกาสที่จะเส้นสีถ้าเราพิจารณา KDJ นะครับ จะเห็นว่าสัญญาณเส้นสีม่วงนะครับ มีโอกาสที่จะตัดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำ new high นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรอให้มัน confirm ก่อนเนาะ ต้องให้มันเป็นแถบสีเขียวก่อนนะครับ ตรงนี้ก็สีเขียว เส้นสีเขียวนะ ตรงนี้ก็แถบสีเขียวนะครับ แล้วก็ สัญญาณสัญญาณต่างๆ ก็ต้องตัดขึ้นไปเนาะ สีม่วงต้องตัดเส้นสีส้มหรือว่าสีเขียวขึ้นไป นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้เราพิจารณาเข้าออเดอร์ได้โอเคมากขึ้น จะเห็นว่าถ้าเราพิจารณาตรงนี้นะครับ อาทิตย์หนึ่งเราอาจจะเข้า ยี่สิบสอง เนาะ ยี่สิบสองวันไหน จันทร์ยี่สิบเจ็ดจันทร์ใช่ไหม อ่า วันจันทร์เรายังไม่เข้าอังคารพุธพฤหัสอ่าเรามาเข้า วันที่ยี่สิบเก้าวันไหน เออยี่สิบเก้าพฤหัส เห็นไหมครับเรามาเข้าเมื่อวานเห็นไหมครับอาทิตย์หนึ่งเราจะเข้าถ้าตามระบบนี้เราจะเข้าแค่หนึ่งครั้งหรือสองครั้งแค่นั้นเอง นะครับเราจะไม่เทรดพร่ำเพรื่อนะครับไม่เทรดมั่วสัญญาณมานะครับตรงนี้นะครับผม อ่าเส้นตรงนี้อ่าถ้าถ้าเราพิจารณาเนาะเราเห็นว่าหนึ่งนะครับแท่งเทียนยืนอยู่เหนือเส้น ที สาม ได้นะครับแล้วก็ KDJ นะครับสีม่วงนะครับตัด อ่าขึ้นไปแล้วก็อยู่ในโซนอ่าสีเขียวโซนปลอดภัยเนาะอ่าแล้วก็ โอ วี บี นะครับเป็นสีเขียว อาร์ เอส ไอ ยี่สิบห้านะครับมีค่ามากกว่าห้าสิบเนาะแล้วก็ โอ พี จี นะครับตัดศูนย์ขึ้นไม่ได้จุดนี้แท่งนี้นะครับเป็นจุดที่เราสามารถเปิดออเดอร์จัดเต็มได้นะครับ ก็ได้ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย จุดอยู่นะ เจ็ดแปดร้อย จุดดูนะได้เท่าไหร่ สมมติว่าเราเข้าแท่งนี้นะครับผม ขึ้นมาถึงแท่งนี้ ก็ได้ หนึ่งพันหกสิบหก ปิดนะครับ สัปดาห์หนึ่งเนาะถ้าเราเปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็ได้ประมาณร้อยเหรียญ นะครับ ร้อยเหรียญ ก็ประมาณ สามพัน อาทิตย์หนึ่ง สามพัน นะครับ เดือนหนึ่งก็ หมื่นสองพัน นะครับตัวนี้ก็เป็น รายได้พิเศษนะครับ จริงๆมันมีเทคนิคสมมติว่า เราคิดว่าไม้แรก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเรามาถูกทางนะครับแล้วมันยังทำ higher high เราสามารถที่จะเปิดล็อตสองล็อตสามหรือว่าไม้สองไม้สามตามได้นั่นคือ เรา มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนมากขึ้นนั่นเองนะครับเราก็แบ่งเป็นไม้เข้าสมมติว่าไม้แรกอย่างเชิงดูก่อนนะครับ ถ้าถูกทางก็ค่อยเบิ้ลล็อตนะครับ ถ้ามันเบรกแนวต้านสมมติว่าตรงนี้นะครับ เราเข้าไม้แรกตั้งแต่จุดนี้เนาะมันเบรกแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับเราก็เปิดไม้สองนะครับผม แล้วมันทำ side ช่วงนี้สองแท่งนี้มันทำ sideway ใช่ไหมครับ sideway แล้วถ้ามันเบรกขึ้นไปได้อีกเราก็เปิดไม้สาม ไม้สาม ทีนี้นะครับเป้าหมายเราเราก็ช่วงแรกก็ตั้งไว้ที่ trend อ่า trend line เนาะเห็นไหมครับว่ามันขึ้นมาชน trend line แล้วมันก็ย่อลงนะครับแต่แนวรับก็ยังเอาอยู่นะครับแต่ผมว่าคู่เงินคู่นี้นะครับน่าที่จะเป็นขาขึ้นใหญ่หรือว่า break break trend line อ่า break trend line จุดนี้อ่าจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับผม ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ว่าอ่า มันจะ indicator จะอ่า support อย่างที่เราพูดหรือเปล่าช่วงนี้เราก็แค่ดูครับอย่าเพิ่งเข้าออเดอร์ใดๆทั้งสิ้นเนาะ นะครับผมอาจจะเป็นวันศุกร์นี้พรุ่งวันนี้เลยนะครับหรือไม่ก็สัปดาห์หน้านะครับผม อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพิ่มเติมแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ